สวัสดีค่ะเพื่อนๆแมวริมคลอง อันนี้วันจันทร์นะ แต่แม่ป่วยหยุดงาน เลยเข้ามาวัดบ่ายสามนะคะ น้ำท่วมถึงนี่เลย ตั้งแต่ดูแมววัดมาแปดปี น้ำไม่เคยขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะ ปีนี้น้ำทั้งนั้นแล้วค่ะ ถ้าฝนตกมาอีกสักวันหนึ่งเข้ากรงแมวแน่นอนเลยค่ะเนี่ย นะคะ แม่ก็ทำได้แค่นี้ก่อนเนาะทำได้หน่อยๆก่อน เพราะว่าแขนเจ็บอยู่จะทำไม่ได้ ป่วยเพิ่มอีกแล้วค่ะ ต้องกลับบ้านอีกแล้ววันนี้หนึ่งตัวต้องหาหมออีกแล้ว ก็ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ที่ ช่วยเด็กวัดมานะพี่ก็จะไว้ ไปซื้ออาหารซื้อทรายตอนนี้ทรายเปลืองมากเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกเด็กมันฉี่กัน วันหนึ่งสามกระบะเลยต้องทิ้งนะคะ ก็ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ทำให้ เด็กวัดได้มีอาหารกินได้รักษาโรคกันนะคะ ก็คลิปนี้แม่ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ